ไปอีสานเลยครับเห็นไหมมีคนบอกอยากให้ไปอีสาน
ไปบ้านหนูได้ปะ
ได้แต่บ้านหนูไม่มีที่นอนนะ
ไม่เป็นไรพี่นอนตรงไหนก็ได้
แต่บ้านหนูมีตะแคกับอูนะคะ
คือพี่นอนตรงไหนก็ได้คือเพราะหัวใจของพี่อ่ะมันอยู่ที่หนูแล้ว
อ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหัวใจวะ
ไม่เป็นไรพี่นอนด้านล่างก็ได้
ฮะ
ให้หนูนอนด้านบนนะพี่ก็รู้สึกสบายอยู่แล้ว
หมายถึงอะไร
ไม่รู้
พี่เนเมาเหรอ
ไม่เมา
ใช่เดี๋ยวมันจะมีหน้าดำนาหนูจะพา EP แรกเอางี้ นัดไว้เลยก็ได้เดี๋ยวไปอีสาน
ใต้ก็มีนะ
ไม่ห่วย
ห่วยอ๋อมาใส่ลมณ์ทำไม ขอโทษก่อน
ห่วย
ขอโทษก่อน
ได้ค่ะ
โอเค
ขอโทษครับ
EP แรกป่าพยอม
ไม่ EP แรกกาฬสินธุ์ เอาไปอีสานไปเลยบ่ พี่เน่
ไปได้ไปได้
แต่หนูมาอยู่กรุงเทพเนี่ยหนูไม่เห็นงานนะพี่เน่หนูยังมาได้เลยพี่เน่
แปรงฟันเนี่ย
แองแล้ว
หยอก มองเห็นคอมเมนต์ไหม
เห็นอยู่
อ่านว่าอะไร
EP แรกอีสานเห็นว่ามีประมาณ500เสียง หนูจะพาอีสานตั้งแต่อีสานมาเริ่มตั้งแต่ไหนวะ
หน้าเฟซพี่บอล
อ้าว เฮ้ยหาแกงดิ
ไม่เป็นไร
อ้าวแกงพี่บอลแล้วทุกคน
ผมเอาโทรศัพท์แกมาเปิดเพลงแล้วผมก็
ฟุกมานี่ฟุกมานี่มานั่งนี่มานั่งนี่น้อง มานั่งนี่
ครับ
เขาบอกว่า EP แรกอะอยากให้ไปอีสานฟุกไปไหม
อุ้ยผมไปครับ
ถ้าเป็นแบบสีซ่าพาตะลุยแต่ว่าไปตะลุยแดนอีสานไปจำมา
พี่เนไปไหม
พี่เนไม่อยากไปอ่ะ
ไปดิบ้านเนทอยู่นั่นไม่ไปแน่
โอ้ บ้านผมก็ไปบ้านครูเบียร์อยู่นั่นผมไม่ไปได้ไง
เอ
เ
อ
เออ
ออ
โอ
เออ้
เอ็นดู
ผมไปครับผมไปครับ
ไปไหมไปไหมนี่เขาถามว่าอยากไปไหม
ไปไป ป้าป้าครับจะไปอีสานครับป้าป้ามามีครับ เขา
ล่าสุด
ว่าพี่พอไม่รู้ผมเล่นแล้ว
อ้าวเหรอ
เขาว่าอย่างเงี้ย
เอาใหม่เอาใหม่เราเอาท่านี้ใหม่ดู
ฮะ
เออ
เอาท่านี้ได้ไปไหมลูก
ไปครับป้าป้าไปครับ
ไปหาใครลูกจะไปหา
ไปหาเมียน้อยป้าป้า
เอา
อะ
หาเมียน้อยป้าป้า ป้าป้าชอบสีชมพู
อ๋อ ปั๊บ
เอาแล้ว
ไอ้พวก
อะไร
เออแต่ว่าพิงพิงนี่บ่อยมากเลยนะอะไรนะพี่เนสีชมพูเลยนะ
พี่เขาไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันผม ไม่ใช่ผมหยอกเล่น
บอกดิ
เล่นเสร็จทิ้งจะไปเฉย
บอกดิ
ทำไมอะ
มามีมามีมามีใหม่สวยมากเลย
มามี เมียใหม่ป้าโคตรสวยเลยวันนี้ป้าพาไปเดินเล่นอะ
โอ้ยหาแตกดู โอ้ย ทำไมเห็นไหมทุกคนมีแต่อยากให้ฟุกไปหาน้องเนท อย่างนี้แหละค่ะทุกคนขนาดหนูมาทำงานที่กรุงเทพเนี่ย
ก็
หนูมาพักที่กรุงเทพกับพี่จอยกับพี่เนเนี่ย โอ้เกือบเดือนแล้วแล้วทีนี้หนูลงมาใต้เนี่ย2 อาทิตย์ หนูมีใจแค่ไหนหนูถึงได้มาอยู่ได้ขนาดเนี้ย เออแล้วลำพังไปถ่าย EP แรกที่อีสานน่ะ ไปถ่ายแค่เนี้ยไปถ่ายแค่วันเดียวก็กลับได้อ่ะ ไม่มีใจเหรอ
มี
ฮะ
ใช่เพราะใจพี่อยู่ที่หนูหมดเลย
พี่เนพูดคำนี้500 รอบแล้ว
อืม
แนมอย่างหนาเคยแนมสุดเลยเอามาไก่ไร เขาสิว่าวันนี้ไปยังกันคือนางแนมหนากันสละโอ้ยไอ้หยอกหยอก
เล่นเองเออเองไปเถอะ
แม่ทุกคนเนี้ยเหงาอะเล่นคนเดียวแบบ
ไม่แน่มอง
พี่จอยก็มีแฟน
ฮะใครมีแฟน
พี่จอยมี
ไม่จริงนะ
มี
พี่จอยประกาศหาแฟนที่ถอนขนจักรเล้ได้อยู่
อยากมีแฟนมีแฟน
เฮ้ยพี่จอย
โพสเองเหรอะโพสเอง
เออพี่
โพสเอง
นะ
จอยโพสเองวันเนี้ย
ใช่โพสเองจริงๆเพราะว่ามันหงุดหงิดอะมันตะแคงอย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ย
เอามามามาเดี๋ยวสอนนะ
มันอยู่อย่างเงี้ยอาสาธิตทุกคนทุกคนเป็นไหมอย่างเงี้ย
อ่ะ แน่ๆน้องถอนให้ก็ได้
อย่างเงี้ย แล้วมันเมื่อยคอมันแค่
เออแต่ว่าผู้ชายน้อยน้อยน่าจะมาถอนจักรแลให้ผู้หญิงได้
จริง
มาเดี๋ยวพี่สอนให้
ไม่ ลำพังเห็นน้องกับแม่ถอนให้ก็เลือดแตกเลือดแตนแล้วนะคะ
ไอคนที่บอกว่ามีดโกนมีดโกนอะตัดออกไปเลย
ถอนให้พี่ด้วย ถอนให้พี่ด้วยไง
โอ้ยพี่เน่เอ้ย มีแนวแวกบ่ค่ะจังหวะนี้ที่แว็กโค ที่แว็ก
ขน ขน
ขน
ขน
ทำไมมันไปไม่ได้มันไปไม่ได้ที่แว็กขนที่แว็กขน ขน ขนนะคะ ต้องเข้าแล้วนะคะ
เลเซอร์ขน
แม่ลุงรอแล้วอ่ะสัน
อืม
พี่เนจริงๆไม่
ครับ ครับ ก็ขับไงก็ฟังอยู่
เดี๋ยวสิพาไป เที่ยวกาฬสินธุ์
ไป ไปเขื่อนกับแม่
ไปเรียนรู้วัฒนธรรมภูไทยแต่ว่าแม่หนูอ่ะชอบไปหาปลาวันนี้แม่หนูอ่ะไปเก็บเห็ดแล้วถ่ายลงในเฟซเห็ดบ้านหนูเอิญเห็ดดังโงกนะคะถ้าพี่คนอีสานจะรู้จักเห็ดดังโงกที่เป็นดอกสีเหลืองที่เป็นหัวสีเหลืองเนี่ย
ไปเขื่อนกับแม่ อ๋อ
เห็ดดังโงก
ไม่รู้จัก
เอา นะคะเห็ดดังโงกแม่หนูไปเก็บเห็ดแล้วก็ไปเก็บแมงแคงไปเก็บจักจั่นรู้จักจักจั่นไหมแมงทับ
เอ อ รู้จักครับ
ปลานะคะปลาเขื่อนปูเขื่อนแม่หนูก็ไปหานะยุควันเสาร์อาทิตย์
นั่นแหละ เดี๋ยวพี่จะไปหา
งั้นเอาพวกสีซ่านี่ไปเลย
โอเคพี่จะไปหาปลากับแม่ยาย
บอกแบ็กชอบตกเบ็ดใช่ไหมในห้องน้ำอ่ะเอ้ย
เดี๋ยวพี่จะไปหาปลากับแม่ยาย
แม่ยายอะไร แม่ยายอะไรอีกแล้ว
หอมเลยใจเย็นให้เกียรติน้องหน่อยครับน้องเป็นผู้หญิง
ครับว้าย <laughs> พี่เน่นะ
อ๋อแม่อยู่เอ้ยแม่
ใช่เดี๋ยวพาไปเรียนรู้วัฒนธรรมภูไทยนะคะเพราะว่า
ครับ
ไปอันนี้อยากให้ไปจริงๆคือไม่ใช่อยากให้พี่เนหรอกอยากให้ทุกคนอ่ะไปเรียนไปแบบ
ครับ
ซึมซับบรรยากาศที่กาฬสินธุ์หรือว่าแถวโซนอีสานบ้างคือบรรยากาศโซนอีสานคือดีมาก
ครับ
ทุ่งนาไอดินคือแบบกลิ่นหอมหอมขี้ตมขี้ตมอีหลีนี่คือแบบ คือหนูผ่านหนูก็ผ่านทุ่งนาที่เขาทำนาปังหรือผ่านอะไรมาก็เยอะหลายจังหวัดที่แบบ
ครับ
สำหรับหนูอ่ะดินคือจังขี้ดินมันติดดังมันว่าตลอดว่าแบบ พยายามสืดให้ขี้ตมมันขึ้นกินไอดินของแบบที่บ้านหนูขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นแต่ว่าพออยู่บ้านแค่ยืนตามทุ่งนามันเป็นไอดินไอหอมไอของดินอ่ะอันนี้ พี่เนต้องไปซึมซับเองแล้วก็
ครับ
ชุดภูไทยวัฒนธรรมภูไทยคือจะแต่งชุดภูไทยผู้ชายภูไทยแล้วก็
พี่บอลมาบอลวงกลมอะครับ
เดี๋ยวจะพาไปจริงๆแล้วก็มันจะมีที่บ้านหนูก็จะมีพิพิธภัณฑ์สิรินธร ที่ไดโนเสาร์กระดูกไดโนเสาร์ซากฟอสซิลน่ะ พิพิธภัณฑ์สิรินธรแล้วก็สะพานเทพสุดาแล้วก็วัดภูสิงห์ภูกุ้มข้าวภูข้าวแล้วก็พันน้ำหาดดอกเกตแล้วก็วัดวังคำหลายที่พระธาตุยาคู
บอลลี่บอลลี่ไหนครับ พี่บอลมาบอลลี่ เรียกบอลลี่ไหม
อะไร
อ้าวพี่บอย
ครับ
ครับ
ครับผม
ไปกาฬสินธุ์ไหม
อะไรนะ
ไปกาฬสินธุ์ไหม
ไป
เออเนี่ยเขาไปสองคนแล้วเหลือปอกแป๊กกับเบสแล้ววะ
ไป